สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรา มีรถเช็คสภาพใหม่หนึ่งคันนะครับ มานำเสนอนะฮะ เป็นรถเช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับเป็นรุ่น หกหกสี่ศูนย์ สองเพลานะครับ เกียร์กลางคันหน้านิวฮอลแลนด์ รถตรงรุ่นนะครับไม่ได้ผสมอะไรเป็นรถสภาพพอดีเพิ่งเช็คเสร็จเรียบร้อย พร้อมจัดจำหน่ายฮะพร้อมใช้ ก็เลยเอามาทำคลิปให้ชมกันเผื่อท่านใดสนใจ ต้องการเอาไปใช้งานก็ลอง พิจารณาคันนี้ดูนะครับสำหรับราคาขายเราตั้งขายอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ได้ตัวรถและด้านหน้านะครับ นะฮะรถเช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บิวใหม่ทั้งคันนะฮะ รถเช็คร้อยจากทางร้านเรานะครับ จะ ไม่เหมือนที่อื่นนะฮะเช็คของเราคือรื้อทำใหม่ ไม่ใช่แค่ตรวจสภาพอันไหนดี อันไหนใช้ได้ก็ไม่ซ่อมไม่ทำไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมของเรานี่ทำใหม่หมด เครื่องเกียร์และไฮดรอลิกนะครับปั๊มเชื้อเพลิงทำใหม่หมดเลย นะครับคันนี้เราก็ฟิตเครื่องตีปอกใหม่ ตีปอกสูบใหม่นะครับ ปอกเกนชุดซ่อมใหม่หมดวาล์วไอดีเอเสียทำใหม่หมดนะฮะปั๊มเชื้อเพลิงเช็คใหม่ นะฮะโดยร้านที่มีชื่อทางจังหวัดทางบ้านเรานะครับผม ทางจังหวัดทางบ้านเรานี่นะฮะร้านดังนะครับผม ปั๊มขาววาล์วแพ็กนี่ ตรวจสภาพเป็นลูกลูกยางใหม่หมดใช้งานได้นะครับระบบไฮดรอลิก หรือปั๊มแดงเปลี่ยนกระบอก ไม่ใช่เปลี่ยนกระบอกครับเปลี่ยนลูกยาง แล้วก็ วาล์ว นะครับ safety valve ใหม่หมดนะครับซีลทุกตัวใหม่หมดนะฮะว่าจะเป็นซีลคันหน้า ซีลในดุมบูชในดุมนะฮะ ซีลในคานนะครับผม เช็คเปลี่ยนมาหมดรวมทั้งซีลล้อหลังนะครับ อ่ะต่อนะครับ ของเหลวใหม่หมดนะฮะ น้ำมัน ไฮดรอลิกสามถังเจ็ดแปดแปดสี่เปลี่ยนใหม่หมด นะครับ คือคันนี้เราเช็คแบบเต็ม step ทุกเหมือนทุกๆคันของร้านเราที่ผ่านๆมาดูนะฮะถ้ารถฟิตเครื่องใหม่นะครับสังเกตน้ำมันเครื่องได้เลยนะฮะน้ำเครื่องจะใส นะฮะถึงทำงานมาสักพักหนึ่งน้ำเครื่องก็ยังคงใสอยู่อย่างคันนี้เป็นต้นครับชักมาที่ใส่แนวเลยนะฮะ ถ้าเครื่องไม่ทำใหม่นะฮะเครื่องไม่ฟิตใหม่ แค่เปลี่ยนแหวนเลยอย่างเงี้ยนะครับ บอกติดเครื่องแป๊บเดียวน้ำเครื่องก็จะดำแล้วนะครับผมวิธีการดูง่ายๆนะฮะ นี่ครับผมคันนี้ก็จะได้สภาพตามรูปแบบนี้เลย นะครับเป็นหกหกสี่ศูนย์คันหน้านิวเช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบเข้าออกสองเพลาก็จะเป็นก๊อกน้ำมันนะครับ นี่ฮะก๊อกน้ำมันปิดเปิด ระบบสายไฟนี่เดินใหม่หมดนะครับผม อุปกรณ์ติดรถก็จะได้เป็นดันหน้าไคเฮงหลี นะครับใบดันนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับดูโครงดันนะครับโครงดันสวยๆนะครับ อันนี้เป็นโครงดันติดรถ ติดรถเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ รถคันนี้ถือว่าไม่ช้ำนะฮะเจ้าของเดิมใช้ดูแลรักษาดีมากรถยี่สิบกว่าปีนะครับคันนี้จดทะเบียนมานะครับ สภาพยัง สวยสดนะฮะโครงดันยังไม่ช้ำเลยดูแขนลากนะครับผม แขนลากแขนแบนยังสวยๆอยู่เลยฮะ นี่ครับ ดูหูสะโพกนะฮะหูสะโพกก็สวยทั้งสองฝั่ง นะครับ นี่
เขาเก็บตังค์
เอกสารทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้เราตั้งขาย เจ็ดแสนเก้าหมื่น กองกองเปียดนี่เราล้างแล้วนะครับผมล้างทำความสะอาดไส้กรองแล้วก็ถ่ายน้ำมันใหม่ให้เรียบร้อย
ต้องย้อนไปดูตรง
นะครับ ดูฮะพาชมรอบๆกันนะครับผม
ไฟไฟไฟนี่ของข้าไฟ
ก่อนที่จะติดเครื่อง นี่ฮะ
ไฟอะไรวะ
ซินกระบอกเลี้ยวทั้งสองข้างใหม่หมดซินเพลาเบรกยางบวกเบรก
เออต้องไปทางรัฐก่อน
นะครับ ของใหม่หมดนะฮะ น้ำมันในดุมในคานนี่ใหม่หมดนะครับ
ไม่เป็นเที่ยวอะ
ซื้อของใหม่ใส่เลยนะฮะถ่ายน้ำมันใหม่ นะครับผม ดูครับ อ่าลองฟังเสียงเครื่องกันดูสักหน่อยนะครับ
ไป ต่อยม้วน
<laughs> ช่างของเรานะครับเก็บมะม่วงนะฮะอ่ะอาจจะดูขับให้ชมสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ถ่ายยาวเลยนะฮะไม่ได้ไม่ได้เบรกถ่ายยาวๆไปเลยนะครับผม อ่านี่นะครับผมก็ทดสอบให้ดูถึง สองเพลานะฮะวิธีการเข้านะครับแล้วก็วิธีการปลดนะครับก็บิดก๊อก ปิดเปิดแค่นั้นเองนะครับก็จะเป็นโฟวินและธรรมดาได้นะครับ นี่ครับผมสำหรับคันนี้นะฮะสวยๆแบบนี้ครับเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะ รถจากทางร้านเรานี่เช็คร้อยก็คือเช็คร้อยนะครับ หรือทำใหม่หมดนะฮะไม่ใช่ว่า อันไหนพอได้ก็จับใส่จับใส่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะของเราเช็คร้อยเลย นะครับเครื่องตีปอกฟิตใหม่นะครับอะไรใหม่หมดแท้ทุกชิ้นนะครับผม เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับสำหรับค่าตัวคันนี้ ถ้าสนใจนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับ หกสี่ศูนย์ Channel New คันนี้เอกสารทะเบียนพร้อมจัดส่งฟรีครับผม สภาพแบบนี้นะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบถ้าสนใจนะฮะมาทดลองขับได้นะครับ รถของเรารับประกันนะฮะคุณภาพเครื่องเกียร์และไฮดรอลิก นะครับสามสิบวันครับผม อ่าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ